รู้ก่อนได้เปรียบแนวทางรับมือกฎใหม่ YouTube ปี สองพันยี่สิบห้า จากช่องต่างชาติครับนะผมเข้าไปดูมาหลายช่องเลย แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์มาเพียบเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเขามีแนวทางอย่างไรบ้างนะ พี่น้องจะได้เอาไปปรับใช้เลยนะอันนี้เผื่อว่าพี่น้องท่านไหนยังไม่รู้นะครับ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะ YouTube จะมีการอัปเดตกฎใหม่ขึ้นมาซึ่งกังวลนะครับ หลายคนกังวลว่ามันจะมีผลกระทบกับช่องเราหรือเปล่านั่นเองนะต้องออกตัวก่อนเลยนะครับ เหมือนกับทุกคลิปนะว่า สิ่งที่ผมไปศึกษามานะพี่น้องอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรอย่างไรผมยินดีรับฟังนะ พิมพ์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนั่นเองนะ ต่อมาก็คือคนต่างชาตินะครับ พี่น้องก็ไม่แตกต่างจากคนไทยหรอกนะที่เขาเนี่ยเป็นกังวลว่าเอ๊ะกฎใหม่ที่อัปเดตขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนื้อหาแบบที่ใช้ เอ ไอ ที่หลายๆคนรวมทั้งตัวผมทำอยู่เนี่ยมันจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านะหรือว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ เอ ไอ อะไรก็ตามแต่ทำด้วยตัวเองแล้วมันจะได้รับผลกระทบด้วยไหมนะแล้วก็ถ้าเราทำคลิปแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นเนี่ยจะผิดกฎจะโดนปิดสร้างรายได้หรือเปล่านะที่เมืองนอกเขาก็เซ็งเหมือนกับเรานะก็คือว่ามันไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการจัดการบริหารอย่างไรตรงนี้นั่นเองนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเรารู้ก่อนเราก็หาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนได้เลยนะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกกันดีกว่าครับในแนวทางการรับมือของชาวต่างชาติครับ
วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากๆเลย การสร้างความสัมพันธ์ อย่าง Hungry Hub หรือ iStrong
แล้วก็เสริมเรื่องภาษากายด้วยนะคะ รอยยิ้มเนี่ยช่วยได้เยอะมาก
ยิ้มแบบจริงใจหน่อยใช่ไหมครับ
โอ้ยเทคนิคจีบสาวเหรอเนี่ยไม่ต้องไปศึกษาคลิปไหนเลยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยแค่ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกรับรองว่าสาวติดแน่นอนนี่เอ๊ะรอมาสองชั่วโมงแล้วเนี่ยสาวเจ้าไปไหนเฮ้ยตะเถนยายชีวันนี้สาวเจ้าลานี่ว่าลอเกอร์อีกแล้วเราเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องเห็นความแตกต่างหรือเปล่าครับว่าการที่เรามีแต่ เอ ไอ ก็คล้ายๆกับการที่เราเนี่ยไปนั่งฟังหุ่นยนต์พูดมันขาดมิติมันขาดอารมณ์แต่ถ้ามีตัวเราแล้วเนี่ยมีการเพิ่มใบหน้ามีการเพิ่มเสียงของเราหรือมีการใส่ประสบการณ์อะไรลงไปในคลิปแล้วเนี่ยเพื่อแสดงว่าเราเป็นมนุษย์เมื่อไหร่แล้วเนี่ยผมว่าแบบนี้นั่นแหละเป็นแบบที่ผ่านฉลุยแน่นอนนะครับในแบบนี้นะแต่ว่าพี่น้องหลายคนจะบอกว่าโห พูดแล้วมันพูดง่ายจาน แต่ว่าเราไม่สะดวกออกหน้ากล้องล่ะ เราจะมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปเลยดีกว่าครับ
การสร้างความสัมพันธ์ อย่าง Hungry Hub หรือ iStrong เขาก็เน้นเรื่องพื้นฐานก่อนเลย การแต่งกาย
อืม ใช่ค่ะ
ตัวอย่างนี้นะครับผมก็มีอยู่ช่องหนึ่งนะ แนะนำมาว่าให้เราเนี่ยคือปกตินะครับ ท่านไหนที่เคยใช้ Notebook แอล เอ็ม หรือ Google เอ ไอ Studio เนี่ยมันก็จะมีเสียงที่เป็นเฉพาะของเขาเลยใช่ไหมว่าจะต้องเสียงเป็นประมาณนี้ผู้ชายก็สวัสดีครับ ผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ อย่างเงี้ย ให้เราสร้างเสียงนะครับ เอ ไอ ที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเจาะจงมาเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าพี่น้องเนี่ยใช้เจ้าตัว เอ ไอ ทั่วๆไป นะหรือว่าจะใช้ เอ ไอ ที่เสียเงินแบบ YouVoice หรือแบบว่าบอทน้อยหรือที่ไหนก็ตามแต่ มันก็จะมีเสียงให้เลือกซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะไปซ้ำกับชาวบ้าน วิธีการของผมนะครับก็คือพี่น้องอาจจะต้องใช้เอฟเฟกต์ นะในการ ที่อยู่ในแอปตัดต่อวิดีโอนั่นแหละในการปรับเสียงจูนเสียงให้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เขาแนะนำมานะว่าพอเสียงมันแตกต่างแล้วเนี่ยก็จะทำให้ระบบ เอ ไอ YouTube ตีความว่าเนื้อหาเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะช่องของเราอ่านะครับผมต่อมาเดี๋ยวไปดูแนวทางต่อไปดีกว่านะครับที่ชาวต่างชาติเขาแนะนำมานะ
วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่แบบ ใกล้ตัวมากๆเลย การสร้างความสัมพันธ์ อย่าง Hungry Hub หรือ iStrong เขาก็เน้นเรื่องพื้นฐานก่อนเลย การแต่งกาย
แนวทางนี้ก็น่าสนใจนะครับมีอยู่ช่องหนึ่งเนี่ยแนะนำมาว่าถ้าต้องการเอกลักษณ์ใช่ไหมได้เราก็ไปสร้างเจ้าตัว เอ ไอ Avatar ขึ้นมานั่นเองก็คือเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่ง นะจะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกหน้าของเราจริงไหม นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยวิธีการสร้างนะครับพี่น้องก็เอาแบบง่ายๆเลยนะ อ่าก็คือเอาหน้าถ่ายรูปหน้าตัวเองเนี่ยโยนลงไปใน ChatGPT เลยแบบที่ผมทำนะแล้วผมก็บอกว่าขอการ์ตูนแนวชิบิหน่อยมันก็ออกมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะพอเราสร้างแบบนี้เสร็จปุ๊บปักลงไปในคลิปแล้วเนี่ย แบบนี้มันก็จะไม่ซ้ำใครแน่นอนจริงไหมนะครับเพราะว่าหน้าของเราเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ไม่พอแถมเป็นอาวุธด้วยใช่ไหมนะครับซึ่งตัวนี้พี่น้องบอกว่าเฮ้ยจาน ถ้าทำอวตารแบบนี้เนี่ยมันง่ายแล้วถ้าทำปากขยับจุกยิกจุกยิกเนี่ยที่มันตรงกับเสียงทำอย่างไร อ่ะตรงนี้เนี่ยจริงๆผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับพี่น้องมันนานมากแล้วนะแต่ถ้าท่านไหนอยากจะรู้ว่ามันทำอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแบบจัดหนักสักหนึ่งคลิปไปเลยแต่ต้องดูคอมเมนต์ก่อนนะครับว่าเอ๊ะมีคนสนใจเยอะหรือเปล่านะถ้าไหนสนใจครับผมอันนี้บอกได้เลยนะครับว่ามันฟรีฟรีแล้วก็ฟรี ทำผ่านมือถือได้เลยครับ ในการทำปากขยับนั่นเองแบบนี้นะครับ ท่านไหนเนี่ยสนใจอย่างไรช่วยกันพิมพ์ ลงมือเฮ็ดลงไปในคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ผมจะมาเช็คดูนะแม่ถ้าลงมือเฮ็ดน้อยๆ อันนี้อาจจะไม่สอนนะ มีลูกเล่นนิดนึงนะ ต่อมามาดูแนวทางที่ชาวต่างชาติบอกเลยนะว่าถ้าทำแนวนี้เนี่ยเราเนี่ยสู่ขิตแน่นอนนะครับผมไปดูดีกว่านะครับว่าแนวทางไหนนะครับ โอ้ คนนี้ใครเหรอเนี่ย หน้าตาดีไม่พอแถมสอน YouTube ได้รู้เรื่องมากๆด้วย ดูสิเล่าซะสนุกเลยนะเนี่ยโอ้โห ดูดูดูอย่าลืมไปเรียนกับคนนี้นะโอ้ย
ประชาชนหรือผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดตามข้อมูลและรายละเอียดการเข้าร่วมโครงการ ขั้นตอนในการใช้สิทธิ์ ตลอดจนผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว
นี่ก็เป็นแนวทางที่อาจจะมีพี่น้องหลายคนเนี่ยกำลังทำกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็คือแนว reaction นั่นเองครับ แนว reaction ก็คือการที่เราเอาหน้าเราเนี่ยไปใส่อยู่ในคลิปใดคลิปหนึ่ง แล้วก็มีการพูดอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือบางคนอาจจะไม่พูดเลยนะ แบบนี้ผมคิดว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสร้าง Original Content ของเรา เพราะว่าเราไปเอาคลิปชาวบ้านมาใช้ใช่ไหมแบบนี้เนี่ยไม่ work แน่นอนหรือว่าจะเป็นรูปแบบของการที่เราเนี่ยทำรูปแบบซ้ำซากก็คือว่ามีรูปภาพนะครับ อาจจะสามรูปสองรูป แล้วก็ใช้เสียง เอ ไอ ในการพากย์เสียงทุกคลิปเลย แบบนี้ระบบก็จะไม่ชอบนะ เพราะว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกว่า authentic นั่นเอง ก็คือจะไม่ใช่เอกลักษณ์ประจำช่อง เพราะว่ามันซ้ำกันเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมพี่น้องก็จะต้องระวังดีๆนะ ใครที่ทำอยู่แนวซ้ำซากหรือว่าใครที่ทำอยู่ก็คือว่าเป็นรูปแบบเดิมๆ อย่างเช่นมีการวางแบบนี้เดิมๆ หรืออาจจะเปลี่ยนสักสี่รูปสามรูปแต่ยังใช้เสียง เอ ไอ เหมือนเดิม โดยที่ไม่มีมนุษย์เกี่ยวข้องแบบนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นั่นเองนะครับผมนะและต่อมาก็คือชาวต่างชาติ นะครับเขาบอกว่ายังไงเหรอเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อประเด็นนะในส่วนของคลิปเก่าๆที่เราที่เราเนี่ยเคยทำผิดไปแล้วนะอย่างที่พี่มาชาบอกว่าผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว แต่ก็ยังนอนยันว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ชาวต่างชาตินะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยลบวิดีโอที่มีความเสี่ยงก่อนเลยนะ ก่อนวันที่ สิบห้า กรกฎาคมด้วย ส่วนตัวผมผมเห็นแตกต่างนะ เพราะว่าโอ้โห หลายๆคน ทำมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วกฎเกณฑ์มันก็ยังไม่ชัดเจนด้วยว่ามันจะเกี่ยวดองหนองยุ่งมันจะมีสะพงสภาพอะไรเป็นอย่างไร ส่วนตัวผมก็จะแนะนำเหมือนกับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือการใช้น้ำดีไปล้างน้ำเสีย หมายความว่าต่อไปนี้เราก็ต้องพยายามทำคลิปที่มันถูกต้องลงไปเรื่อยๆ ไอ้น้ำที่มันเน่าเสียเนี่ยมันดำๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆใสขึ้นใสขึ้นแล้วก็ใสขึ้นนั่นเองนะ ตรงนี้แล้วแต่วิจารณญาณพี่น้องเลยนะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่อยากให้ลบนะอยากให้ ทำคลิปดีๆลงไปก่อนแล้วก็ติดตามชมรอวันที่สิบห้ากรกฎาคมได้เลยนะว่าจะมีการอัปเดตอย่างไรซึ่งแน่นอนล่ะครับว่า ช่องของผมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่ากฎระเบียบเขาเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้พี่น้องดูช่องหนึ่งนะ ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่คุณแม่ทักมาคุยกับผมใน ไลน์ นะมาถามผมว่าเนี่ยทำแบบนี้แล้วจะมีปัญหาปัญหาอะไรไหมส่วนตัวผมบอกได้เลยนะครับว่าแนวแบบนี้นั่นแหละเป็นแนวที่ YouTube ชอบมากที่สุดเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ
Snowflakes and Geckos, a Baby Harp Seal's Day. Idea from Lemon. On the icy white shores of the Arctic, where the wind whispers like a lullaby.
เหตุผลที่ YouTube ชอบมากเพราะว่ามันเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้ เอ ไอ นะครับส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คอนเทนต์ของเรามีคุณภาพเห็นไหมอ่าแม่คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเนี่ยให้น้องเนี่ยเขาใช้ใช้ Chat จี พี ที แต่งเรื่องออกมาสั้นๆนะครับแล้วก็เอาแต่ละท่อนเนี่ยสั่งให้วาดภาพ นะแล้วที่เหลือเนี่ยก็มีการที่จะอะไรนะครับผมนะมีการตัดต่อด้วยตัวเองแล้วก็น้องเนี่ยครับผมใช้เสียงพากย์ของตัวเองเห็นไหมครับพี่น้องตรงนี้นั่นแหละคือมีสัดส่วนของทั้ง เอ ไอ ด้วย เพื่อที่จะช่วยให้งานของเราเนี่ยมี productivity ก็คือว่าทำงานได้ไวขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็มีมนุษย์ส่วนหนึ่งเนี่ยในส่วนของการพากย์เสียงการตัดต่อรวมกันด้วยแบบนี้ผมว่าจะเป็นแนวที่ดีที่สุดนะครับคือได้ทั้งความเป็นมนุษย์แล้วก็ได้ทั้งผลงานที่มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วย นะท่านสนใจอย่างไรก็ฝากไปกดติดตามช่องน้องเรมอนไวตามินด้วยนะในช่องน้องเขาวาดรูปโอ้โหมันมากเลยนะทำเป็นแอนิเมชันด้วยนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะคือ ท่านไหนเนี่ยนะ มาขายของต่อนะก็คือว่ายังเริ่มต้นไม่ถูกไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไร หรือว่าเริ่มแล้วเนี่ยแต่ไปต่อไม่ได้ก็กลับตัวก็กลับไม่ถึงอีกนะครับผมมีอีบุ๊กที่รวบรวมประสบการณ์ สิบห้า ปีในการทำช่อง YouTube นะให้พี่น้องเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกอีกต่อไป ถ้าไหนสนใจก็ทักมาได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า แอท เสก YouTube นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะได้จัดแล้วก็ไปศึกษากันได้เลยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ สามเล่มนี้มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับผมนะเมื่อ ทำงานเสร็จแล้วเราก็ต้องหิวใช่ไหมล่ะ แบบนี้ก็จัดซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวไปได้เลยนะครับนะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ยิ่งดีเพราะว่าอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะ สายเจ มังวีแกนกินได้ทั้งหมดเลย เน้นแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้ถั่วลูกไก่เห็ดออรินจิ เม็ดบัวแมคคาเดเมีย แอลมอนด์ช็อกโกแลต ฟักทองญี่ปุ่น และตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ ผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะพี่น้องทักไปได้ที่ไลน์พี่สาวผมเองนะที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงได้เลยนะ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ นะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็คือไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามุ่งมั่นแล้วก็พยายามมันอย่างหนักในการที่จะฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนั่นเอง ท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าเราจะ สู้ไปด้วยกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด